สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แล้วก็แกะกล่องเลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับของ Dewalt รุ่นนี้นะครับ ว่ามีคุณสมบัติในการใช้งานเนี่ยอย่างไรกันบ้าง แล้วก็มีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานไปเนี่ย ต้องบอกว่าถูกใจมากๆเลยนะครับ เพราะเป็นตัวที่ ไม่มีแปรงถ่านนะครับ เป็นมอเตอร์แบบ brushless ด้วยนะครับ ดังนั้น คุณสมบัติของเขาเนี่ยตอบโจทย์ของผมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้มากับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนตัวแรกของผมเลยที่ ไร้สายนะครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยมองหา แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือช่างไร้สายอยู่นะ ก็ได้ตัว ตัวนี้มานะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ ก็รุ่นนี้เป็นของ Dewalt นะครับ Dewalt ยี่สิบโวลต์ Max นะครับ ลิเธียมไอออนนะครับ เป็นของ Dewalt รุ่นตัวนี้เลยนะครับ รุ่นเขาก็คือ ดี ซี เอส นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็น นะครับ เป็น เอ็กซ์ อาร์ Brushless นะครับ Brushless นี่ก็คือไม่มีแปรงถ่านนะครับ เป็นตัวที่ไม่มีแปรงถ่านด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันรอบๆกล่องนะ ดูรูปลักษณ์ รอบกล่องก่อนว่ามีอะไรบ่งบอกอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ตัวเลื่อยวงเดือนของ Dewalt ตัวนี้นะครับ นะครับ มาดูก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ คุณสมบัติของเขานะครับ ที่เขาให้มาก็จะมีตัว ความเร็วรอบนะครับ ความเร็วรอบเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเลยนะครับ ต่อมาก็จะมีระบบของ Air Lock นะครับ แล้วก็มีไฟ LED ด้วยนะครับ เป็น เลื่อยวงเดือนตัวแรกที่มีที่ผมมีเลยนะ แล้วมีไฟ LED นะครับ เพราะตัวเก่าๆของผมจะเป็นแบบมีสายแล้วก็ไม่มีไฟ LED นะครับ แล้วก็สามารถปรับนะครับ องศาของเลื่อยได้ถึง ห้าสิบเจ็ด องศาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ ความลึกในการตัดเนี่ยสามารถตัดได้ถึง หกสิบสี่ มิลนะครับ หกสิบสี่ มิลนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ หกสิบสี่ มิล แล้วก็ขนาดของใบตัดนะครับ หรือใบเลื่อยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลนะครับ หรือประมาณ เจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีระบบล็อกของเขานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ รอบกล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกอยู่ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ อันนี้ แกะกล่องกันเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแกะกล่องดูกันนะครับ ว่าด้านในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็หลังจากแกะกล่องมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ ข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ เพราะแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ เราต้องซื้อแยก เอาเองนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ แต่ในกล่องเนี่ย จะมีเท่านี้นะครับ ที่กล่องที่เราเห็นเมื่อตะกี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเริ่มจากอะไรก่อนนะ อย่างแรกเลยนะ ที่มีทุก ทุกเครื่องมือเลยเขาจะมีมาให้ก็คือคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ เราก็ควรที่จะอ่านก่อนนะครับ รวมถึงมีใบรับประกันอะไรต่างๆนะ ก็จะมีภาษาไทยด้วยนะ ลองไปอ่านดูก่อนใช้งานนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ ถ้าอ่านคู่มือแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ นะครับ ในคู่มือก็จะมีบอกว่าอุปกรณ์ต่างๆทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถที่จะไปอ่านดูกันได้นะครับ การใช้งานเนี่ยควรจะจับแบบไหน ก็ลองอ่านดูเนาะ สำหรับใครที่จะเริ่มต้นใช้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีตัว เนี่ยครับ อันนี้เป็นใบตัดนะครับ ที่เขาแถมมาให้เลยนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ ฟันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า max อาร์ พี เอ็ม ก็คือความเร็วรอบที่เขารับได้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน รอบนะ แต่สเปคเครื่องของเราอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ดังนั้นนะครับ ใบตัดนี้สามารถใช้กับเครื่องของเราได้เนาะนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ ส่วนของใบเนี่ยขนาด diameter ก็เท่านี้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ Fast Cut Framing นะครับ ก็คือสร้างมาเพื่อสำหรับในการตัดเร็วนะครับ เพราะฟันเขาจะถี่ เอ้ย ฟันเขาจะห่างนะครับ โอเค นี่เป็นใบตัดนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นตัว นำตัดนะครับ เป็นอุปกรณ์นำตัดเนาะ ที่จะเอาใส่ ใส่กับตัวเลื่อยวงเดือนของเราได้นะครับ ใส่ตรงนี้เนาะ ก็จะแถมมีแถมมาให้เกือบ ทุกอันนะครับ ทุกรุ่นนะ ผมเท่าที่ผมซื้อเคยซื้อมาเขาจะมีแถมตัวนี้มาให้เรานะครับ เป็นตัวนำตัดนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใช้ต่อสำหรับนะครับ ต่อกับตัวเลื่อยวงเดือนสำหรับดูดฝุ่นนะครับ ฝุ่นไม้ฝุ่นอะไรที่เราตัดเนี่ย สามารถที่จะ ใช้ประกอบแล้วก็ ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นได้นะ ก็มีน็อตแถมมาให้อีกสองตัวนะครับ ก็สามารถประกอบใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ อองค์ประกอบเครื่องมือ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัวของตัวเครื่องกันบ้างเลยนะครับ ว่า เป็นอย่างไรมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยพร้อมกันนะ ผมจะขอหมุนช้าๆสักหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ไปดูไปพร้อมๆกันนะครับ เอามาดูตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เขาสามารถที่จะ อองศาของ ใบมีดเนี่ยนะครับ เวลาตัดเนี่ยสามารถปรับได้ถึง ห้าสิบเจ็ด องศานะครับ แล้วก็ระบบปลดล็อกก็ง่ายนะครับ ก็คือแค่ปลดล็อกแบบนี้เองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอียงได้เลยนะครับ เอียงได้ถึง ห้าสิบเจ็ด องศานะนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ แบบนี้ มาดูกันอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกใบน้ำตัดนะครับ เวลาที่เราเอาใบน้ำตัดเข้ามาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้ามานะครับ เราสามารถที่จะล็อกตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ตัวตัวล็อก นะครับ ตัวล็อกใบน้ำตัดนะ ผมขอถอดออกก่อนแล้วกัน แล้วขวางนะครับ ทีนี้มาดูอีกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ มีอะไรอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตัว ล็อกฐานใบใบเลื่อยนะครับ นี่ นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ฐานใบเลื่อยสามารถปรับได้ ที่จับก็เป็นยางอย่างดีเลยนะครับ จับแล้วก็ถนัดมืออยู่นะครับ แต่มือผมอาจจะเปื้อนไปหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีระบบ safety อยู่นิดนึงนะ เวลาใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่กดตรงนี้สวิตช์เนี่ยจะกดไม่ได้นะครับ ป้องกันเวลาเราอาจจะเผลอเลอนะ มือไป กดนะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะมี safety มาให้ตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานเราต้องกดก่อนนะครับ กดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ เราถนัดฝั่งไหนนะครับ นี้เราก็กดนะครับ แล้วก็ถึงจะกดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีที่จับให้นะครับ ตัวนี้ ถัดมานะครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับ cover guard นะ ก็รูปลักษณ์ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ อ่า ตรงนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะ ผมเห็นตรงนี้นะครับ อาจจะยัง อ่า ไม่มีแสงนะครับ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นไฟ LED นะครับ ที่เขาเพิ่มมาให้นะ ในส่วนของตัว ตัวของเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ มีไฟ LED นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นที่ผมเคยใช้ในไม่มีเนาะ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวล็อกใบเลื่อยนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนใบเลื่อยหรือล็อกใบเลื่อยให้แน่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของน้ำหนักก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ จับถนัดมือเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปทำการตัด ใช้งานให้ดูนะครับ วันนี้ ก็ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับ brushless ก็คือไม่มีแปรงถ่านนะครับ อ๋อมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น hook สำหรับ แขวนนะครับ เวลาเรา ใช้งานไปแล้วเนี่ยเราต้องการแขวนอะไรสักไว้กับที่นะครับ นะผมลองลองคือน่าจะใช้กับแขวนบนไม้ที่เราตัดนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าเราตัดไม้เสร็จไปแล้วเนี่ย ตัวนี้สามารถน่าจะแขวนอย่างนี้ได้เลย ครับ แขวนบนไม้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ทำมาเพิ่มความสะดวกในการทำงานนะครับเนี่ยครับ จะแขวนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วเราสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนใบเลื่อยก็แขวนเสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนใบเลื่อยอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะนี่ครับ เพื่อเปลี่ยนใบเลื่อยได้สะดวกยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะ หรือให้วางเป็นที่เป็นทางยิ่งขึ้น ไม่ใช่ไปวางไว้ตามพื้นหรืออะไรอย่างนี้อาจจะไปเดินเตะหรืออะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นฮุกที่เขาทำเพิ่มมาให้นะครับ ฐานก็ถือว่าหนาเลยนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยหนาใช้ได้เลยนะครับ หนากว่าทั่วๆไปที่ผมเคยใช้มานะถ้าเป็นพวกพวกที่มีสายเนี่ย นะครับ ก็จะไม่หนาเท่านี้นะ แต่นี่ถือว่าหนาเลยนะครับ ผมจะลองไปใช้งานดูนะครับ วันนี้ผมจะตัดไม้เพื่อทำ โต๊ะหนึ่งตัวนะครับ โดยใช้ เลื่อยวงเดือนของเราตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูฟังเสียงนิดนึงนะ ตอนนี้แบตเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะ ผมกำลังจะเปลี่ยนใบนะ ผมก็นึกอยู่เอ๊ะเขาไม่แถมตัวประแจสำหรับเปลี่ยนใบหรือเปล่านะ ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เก็บไว้ตรงด้านใต้นะครับ ระหว่างตรงใกล้ๆแบตตรงนี้เลยนะครับ ที่เสียบแบตนี่นะครับ สามารถดึงออกมานะครับได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ก็ลืมดูนะครับ ไปค้นในกล่องก็ไม่มีนะ ก็ลองมาดูนะครับ อยู่นี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใบก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ก็ผมใส่ใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลองตรวจเช็ค cover อะไรดีๆนะครับ ก่อนใช้งานนะ อย่างนั้นก็ก่อนใช้เราก็ต้องตั้งใบเลื่อยด้วยนะครับ ตั้งฐานใบเลื่อยให้เหมาะสมด้วยนะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวเปล่าให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็เก็บไว้ที่เดิมนะ นะครับ เดี๋ยวลอง ใช้ดูนะครับ แบตนะครับ ผม จะใช้แบตขนาด สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ บรรจุเรียบร้อยนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ลองฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถือว่าเสียงเนี่ยนิ่มมากนะครับ แล้วก็ใบเลื่อยเนี่ยหลังจากเราปล่อยสวิตช์แล้วเนี่ย มันหยุดได้เร็วมากเลยนะครับ ก็เป็นระบบที่เขาบอกมาเรื่องของ Air Brake นะครับ ตัว Air Lock นะครับ พูดผิดนะครับ เป็น Air Lock ระบบ Air Lock ที่เขา เพิ่มมาให้ในส่วนของตัว เลื่อยวงเดือน ไร้สายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับมีไฟ LED เนี่ย สว่างขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็น ฟังก์ชันที่เพิ่มมาให้ ที่ดีมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไปลองใช้งานกันดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงกันนะครับผม
หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานเลื่อยวงเดือนไร้สายตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัดได้นิ่มมากนะครับ แล้วก็ ตอบโจทย์ในการใช้งานคือผม ต้องการเลื่อยวงเดือนที่ไม่มีสายนะครับ เพราะว่าช่วยให้เราเนี่ยสะดวกสบายในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ ก็เลยต้องบอกว่า อุปกรณ์ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ผมได้ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัดได้นิ่มแล้วก็นิ่งมากๆนะครับสำหรับใครต้องการจะซื้อก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ในไม่ว่าจะเป็นตามแอปพลิเคชันตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ สามารถหาเลือกซื้อซื้อดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับผมถ้าขาดตกบกพร่องเรื่องอะไรนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่วนของการรีวิวในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบ หรือถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ